ตอนสุดท้ายเมียงามเด้อ เนื้อละลายในปากครับ ปาดทีเดียวแม่นเนี่ย <laughs> พวกน่ะ สุดยอดความแม่นเลยว่ะ ของของแถมมีอย่างแน่นี่
มีดีมีแก้วมีเลียดมีเพี้ยครับ
โอ้นั่นคือของแถม เนื้อนี่โลหนึ่งเป๊ะ
พี่จ๋าซอยจุแต่เนื้อนะคะ
ดูดีว่าเนื้อซอยจุเขาจะใช้อะไรปั๊บ อันนี้คือเนื้อซอยจุแม่นบ่ครับ
ครับ
มันแตกต่างจากเนื้อตัวอื่นจังได
มันจะกินนิ่มกว่าครับ
โอ้ นี่เนื้อซอยจุนะครับ โอ้บ่ได้หั่นซุ่มสี่ซุ่มห้าตัวนี้
มันก็ หลายมันบางทีมันก็
เออต้องเลือกลายมันว่าครับ
ใส่เดียว
ให้หนึ่งจานซอยจุนี่มีอย่างแน่ครับ
ตับผักขี้ริ้วคันไทนาครับ
ตับผ้าขี้ริ้ว
คันไทนา
คันแทนา อ่ะ เดี๋ยวมากินซอยจุครับ ก็รำชีหนึ่งครับตรงข้ามกับบิ๊กซีมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยู่นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาพ่อค้าไปเนี่ย พ่อค้าอาจจะเป็นผู้นี้อาจจะเป็นผู้สาวเนี่ยอาจจะเป็นผู้บ่าวเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการกินซอยจุที่มหาสารคามเด้อไปไปกินซอยจุเห็นเนื้อแซ่บๆแล้ว ผู้ใดอยากมาสั่งไปซอยจุอยู่บ้านกลับมาสั่งครับสำหรับผู้ใดอยากกินอยู่นี่ ต้องมาชิมมากินเด้อ อ่ะ กินเลยเด้อ อย่าสลัมลีลำไรเรื่องการกินครับนี่แหละวิถีของอีสานซอยจุเนื้อย่างแจ่วฮ้อน ผู้ใดอยากมากินกลับมากินครับอยู่ร้านลำซี่หนึ่งครับก็บ่ได้โปรโมทร้านเพิ่นดอกแต่ร้านนี้ก็ถือว่า แซ่บที่สุดในมหาสารคามครับต้ม น้ำต้ม ขอ vlog หน่อยเด้อ ก็ปีนี้ก็คิดว่าจะไม่ทำ vlog แต่ก็อดไม่ได้ กินแบบมีมารยาทหน่อยเด้อวันนี้ ผู้ใดมาขม เฮ้ขมขมเลยเด้อ กินไม่ได้เลย ฮะ ผมสด ผู้มาขมนี่ ตับมันเสียได้เห็นงานนะ เนื้อมันพลอย เขาเลี้ยงเอาอยู่หลังบ้านเนี่ยแหละงัวเขา เนื้อพลอย ฝรั่งสี เวียดนามกินดิบเจอคนไทยกินดิบบ้างเป็นไงล่ะ โดยเฉพาะที่มหาสารคามเนี่ย มีนับสิบสิบล้านครับที่เป็นร้าน แจ่วฮ้อนแบบนี้ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวขอซิมอีกตอนหนึ่งจะมาจิจิ้มแจ่วฮ้อนครับ เดี๋ยวสิพาไปหาสูตร น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนครับมีคนทำอร่อยที่สุด ในภาคอีสานเดี๋ยวจะพาไป รอสักครู่ ตอนหน้า มีอะไรดีอยากบอก ก็ต้องบอกครับ ไม่อยากปิดบังไว้โดยเฉพาะร้านอร่อยที่สุด ในแต่ละพื้นที่ เราก็จะเสาะแสวงหาให้เพื่อนได้รู้ ชุมชนไหนที่มีความสุขที่สุดเราก็เสาะแสวงหาครับ บางครั้งอาจจะเป็นวีล็อกบ้างบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องราวบ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไป กับเรื่องราวที่เราจะได้นำเสนอ ก็ ติดตามผลงานของคนเบิกทางได้ทางช่อง ทีวี เซิร์งหนึ่งศูนย์แปดเด้อ เจอกัน ก็จะปรับเปลี่ยน เรื่องราว ให้มันเป็นวิถีชีวิตมากขึ้นก็จะไปดูในช่องเซิร์งทีวีครับก็จะเห็นเรื่องราวที่ผมจะถ่ายทอดความสวยๆงามๆให้ได้เห็น กับเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนอีสานของคนประเทศไทยของคนทั่วโลกคุณจะได้เห็นครับในช่องเซิร์งทีวี ตอนนี้ มัน มันอดไม่ได้นะว่าหลายมันก็ น้ำลายมันแตก แซ่บทุกอย่าง เชิญนะครับผู้ใดอยากมาลองซิมมาลองกินก็อยู่มหาสารคามเด้อ ร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีครับบิ๊กซีเพื่อสังเกตง่ายๆลำชีหนึ่ง ตอนสุดท้ายเมียงามเด้อ เนื้อละลายในปากครับ